สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับผม อากาศสดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมครับ เอาโอ้อาจารย์ชูทำอะไร <coughs> โอ้จะลุยงานอีกแล้วครับ เจ้าส้มลายของเราวันนี้ไปทางไหนอีอยู่ไม่เหลานะ อยู่ไม่เชื่อมแค่นั้นอ่ะ
ดูว่าเอาไปก่อน
ฮะ ฮะ
ดูว่าใช้ไปก่อน
บ่
ครับ
อยู่ไหมนี่โอ้น่าจะอยู่อยู่เพราะว่ามันติดแต่ถึงหักก็ไม่มีไม่มีปัญหาครับ <coughs> โอ้ได้ลูกรังมาลงตรงนี้แจ่มเลยครับแจ่มแจ๋วแน่นเปี้ยเลยเจ้าส้มลายได้งานเพิ่มอีกสามกิโลครับโอ้ขอบคุณไปทางเจ้านายใหญ่ครับใช้บริการเจ้าส้มลายเราตลอดเรื่อยมาได้งานเพิ่มครับได้งานเพิ่มวันนี้เราจะไปลุยระยะทางสองกิโลครับเสร็จสองกิโลก็ต่อด้วยสามกิโลเลยจารย์ชูจะได้ลุยงานขุดคลองต่อเนื่องเลยครับส่วนงานดินก็เออน่าจะน่าจะได้ถมดินก่อนนะครับถมดินงานที่งานที่ไปวางท่อไว้น่าจะได้ไปถมดินก่อนเออหัวไหมลุยโอ้โอ้โอ้เบาเด้อจานชูเดี๋ยวถนนลาดยางเขาพัง เอ้ย เบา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  เบาเบา โอเค ค่อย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  ฮึบ ฮึบ เบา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  ไปไหน เอาว่าไปหน้ามาดิ โอ้ พอดีแล้ว อู้ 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 ปาด จานชูกดไหม หน้ายุบเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เอารถกระบะไปด้วยเด้อ ฮีโร่อะเพื่อได้ไปกินข้าวเที่ยง เออ สำหรับคุณปู่ ผมได้วัดดูแล้วครับความ ความยาวครับอยู่ที่หกเมตรพอดีเลย เนี่ย ชนนี่พอดีเลย อะไร มันวิ่งอะไรอะไร อ่าวัดจากนี่ครับวัดจาก เนี่ยเนี่ยวัดจากเนี่ย วัดจากปลายเนี่ย จากปลายนี้ มาชนนี่ มาชนตรงนี้ได้หกเมตรพอดีเลย รถเกี่ยวน้องสายัน ผมวัดได้หกเมตรสี่สิบแต่ว่ายังไม่ได้ลงปากนะ ถ้าลงปากไปปุ๊บมันก็จะ มันก็จะสั้นหน่อยก็ น่าจะขึ้นได้พอดีครับ สำหรับคุณปู่น่าจะขึ้นได้พอดีเดี๋ยว เอาไปติดตั้งระบบหางให้น้องสายันได้ใช้ครับ เอาไปให้น้องสายันใช้หน่อย สงสารน้องครับน้องไม่มีรถย้ายเวลาใช้งาน เดี๋ยวมาดูบันได คุณปู่หน่อย นี่ครับอยู่ตรงนี้เองโอ้ ตายเลย ตำลึงขึ้นเต็มเลยเนี่ย ว่าแต่ว่าเหล็กเสียบมันอยู่ตรงไหนเนาะบัดนี้ โอ้ตายแล้ว เหล็กกลมมันเสียบอยู่ตรงไหนเนาะ มี หาเหล็กกลมไม่เจอได้บัดนี้ น่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเอาแมคโครมาครับ เดี๋ยวเอา เจ้าสมพงษ์มายกออก เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้ง ให้ น้องสายันได้ใช้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปดูรถเกี่ยวจมก่อนแทมโก้ All New Pro เซต สามพัน ครับ ไป